เหนื่อยใจกันเหรอลังที ไม่อยากสร้างความดีเลยนี่เธอว่า ทำความดีทุกทีแล้วบันนี้ยายโย อันนั้นที่โบราณก็แหลงไม่มีผิดเลยนี่เธอ ที่เขาแหลงว่าอยู่ให้ถูกที่ดีให้ถูกคน พอไปดีกับคนเบ้อๆแล้วปนเลยนี่เธอว่า คือเรื่องมันปนนี้แหละลูกคือครูกินกาแฟใช่ไหมแล้วหัวเช้าพอครูกินกาแฟแล้วครูว่าอีไปหาอะไรมันเนาะกับกาแฟตั้งแต่หนึ่งกาแฟมันต้องอย่างของเนาะที่เธอพวกเหนียวพวกอะไรแบบนั้นเลยใช่ไหมหัวเช้าเช้าอะแล้วครูก็เลย ตัดสินใจออกนอกเรือนไปหาดมหาอะไรพันนี้แหละมาดอกกับกาแฟ ครูก็ขับรถออกไปนอกเรือนพอขับเราได้สักโลได้อันโต ครูปั่นไปเห็นแม่ค้า นั่งขายดมอยู่พอดีแล้วแก่ๆแล้วนี่ แก่ครันแล้วนี่เธอว่ายายอันนั้นนั่งขายดมอยู่ แล้วครูว่ากินดูจังเลยแต่แก่ครันแล้วต้องมาอย่างทำงานอะไรแบบนี้เลยครูก็เลยตัดสินใจจอดรถแล้วก็ลงไปซื้อดม ครูถามว่ายายหนมยังเยอะเลยไหมแกบอกว่าเหลือเท่านี้แล้วลูกจิบกอ ครูก็นึกในใจ วันนี้ครูต้องทำความดีอีกสักครั้ง ครูกะว่าจะเหมาดมแกไงให้แกได้พักผ่อน อันเธอกำลังคิดอยู่ใช่ไหม กำลังคิดว่าตอนเดียวใจครูต้องเล่นว่าพอครูหลบไปแล้วทีนี้แกเอาดมใบมาตั้งใช่ไหม ใช่ไหมไม่ใช่ลูกก็ดีครูไม่เล่นหรอกมุกนั้นนะ ทีเดียวตึงไหนเล็กแต่เดียวฮะ ตึงดมใช่ไหม ครูไก่ดมแกไก่ดม ทีเดียวครูก็เบาแบต เลยนี่โตจิบก็ครูก็ตั้งตังไว้แก300 บาทครูบอกว่าเอาไปเลยยายไม่ต้องเกรงใจนะครูให้หมดเลย300เอาหนมมาเลยจิบก่อดีฮะครูก็เลยตัดสินใจเอาไปแจกคนแถวนั้นเลย เพราะว่าครูกินไม่แม่นั้นต่ออีกินแม่ปลือคนเดียวที่บอกครูก็แจกคนนู้นอ๋อหนึ่งคนนี้ก็ดึงคนนั้นก็ดึงพอแจกแล้วครูเว้นไว้ตรงก็บอกไงแล้วครูก็ชักตังค์ให้แก300 บาทพอชักตังค์ให้แก แกปั่นมาเลยหน้าครู แล้วตำตาเขียวตำตาก้อนใส่ครูเลยนี่โต ตำตาเขียวแปก ครูว่ามันปลูแล้วยายดีแล้วแกยังเล่หน้าตาเขียวปนนั้นเลย แล้วหน้าเหมือนวักอักนี่โต ไม่รู้แกกินเนื้อกินเนื้อครูว่าครูก็เลยเก็บตั้งตังไว้ให้แกแล้วขึ้นรถพักเดียวเลยโตครูปิดตู้แล้วกลับรถมาบ้าน ฮัลโหลโตเลยนะคนจะไปทำความดีเขาโกรธอะไรครูกูแค่ไปทำความดีร้านนี้เธออย่าไปแล้วนะ
ร้านไหนอ่ะ
อย่าไป ฮะ
ร้านไหน
ร้านที่สี่แยกกันอย่าไปเลยนะ
ยายแก่ๆอันเหรอ
ยายแก่ๆงั้นที่ไก่นมว่าจะให้แกตั้ง300แล้วอะลงเลยแต่แกยังทำหน้าก้นใจเลยตาก้นใจเลย
เบอร์50
อะไรก็
50
อะไรอ๋ออาทิตย์
ยายขาย50หนูมันนั่นเลย
นมมันอ๋ออาทิตย์
มัน10ห่อก็500
ที่บอก500แล้วให้ไป300โอ้